สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับต้นหอมอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาดูในส่วนของ Ativ รุ่นสปอร์ตนะคะ 549,000 คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์หรือสี Metal Steamy นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะน่าสนใจยังไง เดี๋ยวน้องหอมพาไปชมกันดีกว่าเนาะ เรากลับมาอยู่ด้านหน้าของเจ้า Ativ นะคะ นี่ ก็คือได้ไฟ LED มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ไหนเอ่ย โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลาง ตรงคิ้วตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ถ้าตัว สมาร์ทอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการใส่ piano black เข้ามานะคะ นี่ เห็นไหม ไฟเป็น LED ตัวนี้มันโคมใหญ่กว่า มันจะสว่างกว่ายาริสตัวเดิมนะคะ ไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ค่ะ เป็น LED ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วเห็นไหม สวยนะทุกคนเห็นไหมแค่ 549,000 อ่ะ ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยแหละ เดี๋ยวพามาดูด้านข้างนะคะ นี่มิติของตัวรถด้านข้างกัน นี่จะเทียบ Fortuner ไปเลย คันใหญ่นะ นี่ คันนี้เป็นสีบรอนซ์หรือสี Metal Steamy นั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ 1,200 ลิตรนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง NA ไม่ได้มีเทอร์โบเหมือนเดิมนะคะ ล้อแม็กนะคะ ได้ล้ออัลลอย 16 นิ้วตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ นี่ ถ้าเมื่อก่อนก็ยังจะได้เป็นล้อกระทะอยู่ แต่นี้ได้ล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้ว บอกได้เลยว่า คุ้มนะ ได้ไฟ LED ได้ล้อแม็กตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นตัว สมาร์ทขึ้นไปก็จะขึ้นมาอยู่ที่ กระจกมองข้างแล้ว อันนี้กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กันศาสตร์ อันนี้จะเป็นของแท้โตโยต้ารับประกัน 3 ปี 100,000 กิโลนะคะ อันนี้ฟิล์มก็จะเป็น 60 รอบคัน เห็นไหม ตอนนี้มันอยู่ข้างบน ไม่แสงไม่เข้านะคะ ไม่ใช่ 60 ละ จำผิด อันนี้ 60 อันนี้ 80 นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู เห็นไหมเป็น keyless ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ด้านในเห็นไหม สวยงามมากๆนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ พวงมาลัยก็คือปรับได้4ทิศทางนะคะ ขึ้นสูงต่ำขึ้นลงได้หมดเลย นี่อันนี้ 80 นะคะ ฟิล์มคันนี้ 60-80 นะคะ เป็นเซรามิกโบนะคะ ถังน้ำมันก็ 42 ลิตรเหมือนเดิม เติม E20 เติม 95 ได้นะคะ 91 จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เหมือนมันจะทำให้อัตราสิ้นเปลืองมันเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ ไฟท้ายก็จะเป็น LED นะคะ นี่ diffuser ด้านหลังตัวนี้ก็คือรีดอากาศเนาะ เนี่ยสวยมากทุกคน มันคันใหญ่นะ ถ้าเทียบกับตัวยาริสเดิมอ่ะก็คือกว้างกว่าเยอะ แต่ว่ามันก็ การใช้งานคนละแบบเนาะ ตัวนี้ก็จะออกในรถครอบครัวมากกว่า ถ้ายาริส5ประตูมันก็จะวัยรุ่นวัยรุ่นขับง่ายๆ รถคันแรกเลี้ยวง่ายอะไรพวกนี้ค่ะ ประหยัดน้ำมัน ยังไงก็คือประหยัดน้ำมัน ประหยัดค่าบำรุงรักษาแน่นอนนะคะ ถ้าเป็นตัวยาริสหรือยาริสเอทีฟนะคะ นี่ จริงๆให้แนะนำว่าถ้าจะแต่งนะ สปอยเลอร์ ducktail ชิ้นเดียวสวย สกงสเกิร์ตไม่ต้องใส่ เพราะว่าสวยอยู่แล้ว นี่ เดี๋ยวพามาดูด้านหลัง นะคะ คือด้านหลัง จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้บุนุ่มนะคะ ถ้าตัวบุนุ่มจะเป็นตัวพรีเมียมขึ้นไปนะคะ ที่วางแก้วนะคะ ด้านหลัง USB จะไม่มีเนาะ ถ้าเป็นตัว smart ตัวสปอร์ต ถ้าตัว smart ก็จะมี USB ด้านหลัง 2 ตำแหน่งแล้วนะคะ ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหม เพียงพอนะ ทุกคนเห็นไหม ขับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ ประหยัดน้ำมัน ดูแลรักษาก็ถูก นะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เราเปิดไฟไว้มันก็จะดัง ปิดไฟนะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านคนขับเนาะ ไม่มีพับกระจกไฟฟ้านะคะ แต่ว่าปรับไฟฟ้าเห็นไหม อันนี้ถ้าจะปรับฝั่งนี้ก็อย่างนี้ ฝั่งขวา ฝั่งซ้าย ปรับเสร็จเอามาไว้ตรงกลาง เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะไรแบบนี้ได้หมดเลย กระจกบานคนขับออโต้เหมือนกันนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านนี้ด้านล่างนะคะ ฝาถังอันนี้เปิดท้ายนะ ในส่วนของฝากระโปรงจะเปิดตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ฝากระโปรงหน้านะคะ อันนี้ที่วางแก้ว ด้านนู้นก็จะมีเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ หน้าจอ MID แสดงผลการขับขี่อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้มีให้ครบหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเนาะ อันนี้จะไม่สตาร์ทให้ดูแล้วกัน เพราะว่าอีกคลิปหนึ่งสตาร์ทไปแล้ว เดี๋ยวแปะไว้ให้เนาะ แอร์เหมือนกันเลยกับตัว smart เห็นไหมเป็น push start อะไรพวกนี้มาให้ครบหมดเลย นี่ สวยงามมากๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ เอทีฟ รุ่นสปอร์ตนั่นเอง ในราคา 549,000 บาทนะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับเจ้าตัวเริ่มต้นนี่เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ใครที่สนใจก็แวะมาดูมาชมกันได้นะคะ โชว์รูมปัจจุบันหอมประจำอยู่ที่วัดไร่ขิงนะคะ ตรงสามพรานนี่เองนะคะ เลยทางเข้าวัดไร่ขิงมานิดเดียวก็จะเจอโชว์รูมนะ หรือลูกค้าที่อยู่ในฝั่งนครปฐมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใกล้สาขาสากกระเทียมเนาะเลยขาหมูบางว่ามานิดนึงก็เจอกันได้แต่ว่าต้องโทรนัดหอมก่อนนะ เดี๋ยวหอมออกไปรอนะคะ แล้วก็ในส่วนอีกถ้ากรุงเทพเนาะก็จะใกล้กับทวีวัฒนา ก็คือพุทธมณฑลสาย4นั่นเองนะคะ ลูกค้าสะดวกตรงไหนก็ขอแค่แจ้งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ